สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีคลิปมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นวิธีทำจิตให้นิ่งครับให้มีสติ ไม่หวั่นไหวไปตามตลาดหุ้นที่สวิงแรงและผันผวนนะฮะ และจากออนไลน์นะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามาจากไหนนะ <laughs> ก็บอก เขามีการแยกแยะนะฮะแยกแยะระหว่างนักเทรดมือสมัครเล่นกับมืออาชีพนะฮะ มือใหม่หลายคนเนี่ยรู้สึกว่า ตัวเอง ถูกจับให้ไปนั่งอยู่บนรถไฟเหาะใช่ไหม พอได้ชัยชนะก็ร่าเริง เฮเหมือนเหมือนถูกหวยนะแต่พอ แต่พอขาดทุนก็รู้สึกผิดหวังท่วมท้นเลยหดหดหูนะฮะเนี่ย นี่เป็นลักษณะของมือใหม่ครับเขาจะ หวั่นไหวแล้วก็ปล่อยให้ กำไรและขาดทุนนั้น เป็นตัว เป็นตัวกระตุ้นหรือเป็น เป็นเหมือนกับพาหนะพาเขาขึ้นหรือลงฮะ ปัญหาคือว่า ถ้าพวกเขา ให้ความสำคัญกับว่าเออเนี่ย จะสุขก็ต่อเมื่อกำไร จะทุกข์ก็ต่อเมื่อขาดทุนเนี่ยเขาจะมีปัญหานะครับ คือ ปัญหาที่ที่เกิดขึ้น เมื่อคุณ ให้ให้น้ำหนักกับความสุขความพอใจกับการได้กำไรคือ ขาดทุนไม่มีใครต้องการแล้วใช่ไหมแต่เราต้องการกำไรเนี่ยพอเรา ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ ที่ต้องถูกใจเท่านั้นเนี่ย ปัญหาคือ มันจะทำให้มือใหม่เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเสี่ยงมากเกินไปกับการซื้อขายครั้งเดียวครับคือ position size ไม่มีไม่รู้จัก position size ครับแต่จัดหนักเลยไม่มีการบริหารแล้วกันมันไม่มี manage money management นะครับคือ ทุ่มซื้อเลย อาจจะซื้อไม้แรกไม้เดียวหรือบางครั้งก็ถัวเฉลี่ยขาดทุนฮะนี่นี่เป็นสิ่งที่ที่เขา เขาไม่อยากแพ้ไงพอเขาต้องการชัยชนะนี่เขาก็จะ มีการทุ่มเทจัดหนักเพื่อที่จะคือถ้าแพ้ก็จะคือถ้าถ้าเพลี่ยงพล้ำนี่ก็จะพยายามที่จะสู้เพื่อจะชนะกลับมาชนะให้ได้ครับ ปัญหาคือว่า ถ้าหุ้นตัวนั้นมันมันเป็นหุ้นที่แย่จริงๆนะหรือ ปัญหาใหญ่ที่ ที่บางคนเนี่ยหน้ามืดคือว่าเขาใช้ margin นะพอใช้ margin แล้วเนี่ยพอซื้อถัวเฉลี่ยหุ้น ที่เป็นขาลงที่นี่มันเป็นจบรอบเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหมดตัวได้นะครับนี่คือปัญหาของมือใหม่นะคือ ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์มากเกินไปครับ ต้องการผลลัพธ์ที่ชนะถูกใจเท่านั้นเขาจึง ทำในสิ่งที่ละเมิดความเสี่ยงฮะ ละเมิด ประโยชน์ละเมิดเรียกว่าหลักการ position size และก็ money management ไป แตกต่างจากนักเทรดมืออาชีพนะครับ เขามีประสบการณ์ละ เขาก็เนี่ยแหละเขาก็ผ่าน ผ่านประสบการณ์เป็นแบบมือสมัครเล่นนั่นแหละครับคือเขาก็เคย นั่งอยู่บนรถไฟเหาะเหมือนกันแหละแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเขาเขาเจ็บเขาเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะไง จึงเข้าใจว่าโอ้โลกโลกของการเทรดนี่มันก็ไม่มีอะไรมากมายนี่นะมันก็แค่นั้นนี่แหละ มันมีความผันผวนนะครับคือตลาดหุ้นมันก็มีความผันผวนมันมันเป็นวัฏจักรมันนะครับมีขึ้นมีลงนะ เขาเลย ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ การได้กำไรและขาดทุนมากนักครับคือเขาก็ เป็น คือจะบอกว่าเป็นกลางไม่ใช่หรอกแต่ว่าเขาประมาณว่า พอชนะก็ไม่เหลิงครับพอแพ้ก็ก็ไม่จิตตกอย่างนั้นมากกว่านะครับ ความจริงแล้วเขา ไม่ใช่คนที่ไร้อารมณ์นะนักเทรดที่ที่เป็นผู้ชนะนักเทรดมืออาชีพเนี่ยก็ยังมีอารมณ์อยู่เต็มเปี่ยมแต่ว่าเขา เขาไม่ปล่อยตัวเองตกเป็นเป็นทาสหรือตกเป็นเหยื่อหรือการกระตุ้นของอารมณ์ ที่มันขึ้นขึ้นลงลงตามกำไรขาดทุนเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ เพราะเขาเชื่อว่าการเทรดมันเป็นการทำธุรกิจไง การเทรดมืออาชีพนะ จะเชื่อว่าการเทรดเป็นการทำธุรกิจนะครับนี่นี่เล่มนี้ก็พูดถึง นะฮะ คือ การเทรดเป็นการทำธุรกิจไม่ใช่การพนันเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจนะครับนี่นี่มืออาชีพมองอย่างนี้นะคือมันเป็นธุรกิจสุดซีเรียสครับ ในฐานะที่เขาเป็นนักธุรกิจเขาจะ ต้องมีการรักษาความเป็นกลางครับ เพราะว่า ถ้าปล่อยให้ตัวเองตกอยู่เป็นทาสอารมณ์เนี่ยมันจะทำให้การตัดสินใจในการทำธุรกิจนั้นมันผิดพลาดครับ เห็นไหมครับว่ามืออาชีพมุมมองคนเรื่องนะ มือสมัครเล่นเนี่ย การที่เขาดีใจ ทุกข์ใจมีเอ่อมีความสุข แบบมีความสุขและทุกข์กับสุขตามกำไรทุกข์กับการขาดทุนเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่ มองการเทรดเป็นการพนันครับ มองการเทรดเพื่อพักผ่อนหย่อนใจหรือ ให้การเทรดเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาทางการเงินตัวเองอันนี้ เมื่อคุณคาดหวังในผลลัพธ์มากเกินไปเนี่ยมันทำให้ คุณมีปัญหาครับในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ควบคุมสติ ในยามที่ตลาดมันผันผวน ผันผวนในในในแนวทางที่ทำให้คุณรู้สึก หวั่นไหว และเสียผลประโยชน์นะครับ แล้วนักเทรดมือโปรเนี่ยเขาควบคุมอารมณ์ได้อย่างไรทำไมเขาจึงสามารถที่จะ ทำใจให้นิ่งมีสติไม่หวั่นไหวไปตามตลาดหุ้นที่มันแกว่งแรงได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือเขาตระหนัก ดีเลยว่าเขารู้แล้วแหละว่าเออเนี่ยประสิทธิภาพการซื้อขาย performance เขานะ มัน มันมีขึ้นมีลงเป็นวัฏจักรครับ บางครั้งก็ก็ได้กำไรดีถ้าตลาดดีๆกำไรดีถ้าตลาดแย่ก็ก็ไม่ค่อยได้กำไรหรือบางทีก็ขาดทุนนะครับ เขาผ่านวัฏจักรนี้มามาหลายรอบครับมาหลายรอบมากเลยเป็นเป็นสิบเป็นสิบรอบเนี่ย มันทำให้เขา เข้าใจข้อความจริง ข้อนี้เป็นอย่างดีครับ พอเขาเข้าใจเนี่ยคือความเข้าใจมันทำให้เรา ไม่หวั่นไหวไปตามนี่เลยคือ การผมว่าหัวใจสำคัญของของการทำอะไรสักอย่างให้มันให้มันแบบ มีความราบเรียบหรือคุมสติอะไรก็ตามให้เราให้เรามีความนิ่งนะต้องเข้าใจนะ ความเข้าใจกับการตัดสินเนี่ยคนละมุมเลยนะคือนักเทรดมือสมัครเล่นเนี่ยชอบตัดสิน แต่ว่ามือโปรเนี่ย ใช้ความเข้าใจคือ ตัดสินเนี่ยเป็นเรื่องของมือสมัครเล่นคนที่ ยังไม่มีประสบการณ์ครับแต่ว่าเข้าใจเนี่ยเป็นเรื่องของคนมีประสบการณ์เพราะงี้เหมือนเด็ก เหมือนเด็กวัยรุ่นกับ กับพ่อกับแม่ไงครับ วัยรุ่นจะไม่เข้าใจเอาตามอารมณ์อยากได้อะไรก็ต้องต้องได้นะแต่ว่า ผู้ใหญ่เนี่ยจะรู้ว่าเออเนี่ย จะมีการผ่อนหนักผ่อนเบาเพราะเขาเข้าใจนี่นี่นี่เป็นการเปรียบเทียบง่ายๆของการของเรื่องของการมีสติการควบคุมตัวเองครับ นักเทรด มือโปรเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้ว่าเขามีช่วงเวลาแห่งชัยชนะครั้งใหญ่ แต่เขาบอกว่า เขาก็เตือนสติตัวเองว่าไม่ควรตื่นเต้นมากเกินไปนะเพราะว่า หลังจากที่เขาชนะครั้งใหญ่เนี่ยโอกาสแพ้มันก็จะตามมาติดๆเลยนี่เป็นสิ่งที่เขาเจอมาเป็นประจำดังนั้นเนี่ย เขาจะมีความระมัดระวังครับ คือเขารู้ว่าถ้าเขา มั่นใจมากเกินไปมั่นใจมากเกินไปดีใจมากเกินไปมันทำให้เกิดอาการเหลิงครับพอการเหลิงจะเกิดอะไรครับ over confidence ไง พอ over confidence เนี่ยมันทำให้เราทำให้เขาเนี่ย ละเมิดครับละเมิดกฎของความเสี่ยง ทำตามแผน ได้อย่างไม่รัดกุม มันจะทำให้ทุกอย่างมันมีปัญหาดังนั้นเนี่ย วิธีการที่สุดก็คือว่าเขาจะ พยายามจะเจียมตัวครับข่มตัวเองให้กลับมาอยู่ใน ในสิ่งที่มันมันควรจะเป็นคือยังคงทำตามแผนอย่างเหมือนเดิมรัดกุมเหมือนเดิมบริหารความเสี่ยงเหมือนเดิมแล้วก็ทำตามปกติครับแบบเนี้ย เขาจะ ผ่านช่วงเวลา ที่จะต้องขาดทุนหนักหลังจากได้กำไรก้อนโตได้นะฮะ เนี่ยนี่เป็นผลว่าทำไม นักเทรด ที่เป็นมือโปรที่เป็นผู้ชนะเนี่ย เขาจึงมีความใจเย็นเพราะเขาเขามีเป้าหมายเขามีเหตุผลว่าเขาผ่าน ผ่านมาจาก การได้กำไร มากมายกำไรก้อนใหญ่และขาดทุนก้อนโตหลังจากนั้นมาแล้วเขาเจอหลายครั้งมันทำให้เขารู้ว่า เขาไม่ควรที่จะ ให้คุณค่ากับการได้กำไรขาดทุนมากเกินไปนักก็ทำตาม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มัน เห็นบอกไปคือมันลมเพลลมพัดอ่ะเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวมันเป็นอะไรที่ลม สิ่งที่เขาทำได้ที่สุดคือว่า ทำตามทำตามแผนทำตามกระบวนการที่สุดแค่นั้นพอครับเพราะเขายึดมั่นทำตามแผนทำกระบวนการการบริหารความเสี่ยง position size ต่างๆนานาเนี่ยให้มันดีสุดเนี่ย ไอ้เรื่องของกำไรก็มาเองครับแถมกำไรที่ได้มานั้นมันก็มีความสม่ำเสมอมากกว่าการที่ เราไปทุ่มไปจัดหนักเพราะว่าต้องการความพอใจเราต้องการความสุข ตามที่เราต้องการหรือเราโฟกัสที่ผลลัพธ์มากเกินไปนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เป็นไอเดียนะครับสำหรับหลายคนที่ ยังคง มีความหวั่นไหวไปตามดัชนี ตามการสวิงแรงตามอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ที่เรียกว่าเป็นดัชนีนะเป็นไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ หรือไม่ก็เซ็ตหรือไม้ว่าเราเนี่ย ให้กลับมาให้กลับมาอยู่ที่กระบวนการครับ เปลี่ยนจากการโฟกัสผลลัพธ์ มาโฟกัสที่กระบวนการแล้วอะไรก็จะดีขึ้นเองนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ